สร้อยทองขาวงาน สิบแปด เค ราคาพิเศษต้องคลิปนี้เลยครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องของสร้อยทองขาวหรือว่าสร้อยอิตาลีกันบ้างนะครับ รอบนี้นะครับจัดกันไปราคาพิเศษต้อนรับช่วงราคาทองร้อนแรงขนาดนี้กันไปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยนะครับ
วันนี้นะคะเราจะเป็นคิวของสร้อยอิตาลี สิบแปด เค นะคะ จะมีความสวยงามทุกเส้นเลยนะ วันนี้เรามาให้ดูกันนะคะ เส้นแรกนะคะเป็นรหัส ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สี่ น้ำหนัก สามจุดแปดห้า กรัมนะคะ เส้นนี้อยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ก็คือมีความหนาแล้วก็มีความแวววาวแบบนี้เลย เส้นนี้มีความพิเศษนะคะ ก็คือตรงปุ่มนี้นะคะ สังเกตดีๆก็คือสามารถปรับความยาวได้นะคะ เส้นนี้ยาว สิบแปด นิ้ว แต่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยเราอยากใส่เป็น สิบหก สิบห้า สิบสี่ อย่างนี้ได้เลย ก็คือดึงตรงนี้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมีความเก๋มากๆเลย นี่เดี๋ยวเราจะมาถอยซูมให้ดูนะ ชัดๆก็คือนี่เลย ถ้าขึ้นคอก็คือมีความใหญ่แบบนี้เลยสำหรับเส้นนี้นะ น้ำหนัก สามจุดแปดห้า กรัมเลยนะคะ ก็คือเส้นนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆ เราสามารถใส่กับจี้นะคะ ใหญ่หน่อยก็ได้ แล้วก็นี่ถ้าถอยซูมก็คือ มีความหนาขึ้นคอก็คือมีความแวววาว แล้วก็เล่นแสงเล่นไฟแบบนี้เลยนะจ๊ะ เส้นนี้นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สี่ นะคะ ก็คือราคาทองนะคะ ตอนนี้นะคะ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ก็คือเราคิดที่กรัมละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็คือรวมแล้วณเวลานี้นะคะ เส้นนี้ตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าราคาทองต่อไปนี้นะคะ อาจจะมีราคาปรับขึ้นลงได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ณ เวลานี้นะคะ ก็คือตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท ก็คือ ได้ทั้งเส้นแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ต่อไปไปดูกันที่เส้นที่สองกันบ้างนะคะ เส้นนี้จะคล้ายกับเส้นเมื่อตะกี้นะคะ แต่มีความเล็กมินิมอลลงมานิดนึงนะคะ น้ำหนักเส้นนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า กรัมนะคะ หนึ่งจุดแปดห้า กรัม เส้นนี้อย่างเคยนะคะ ก็คือสามารถปรับตรงเส้นตรงนี้นะคะ ก็คือดึงแบบนี้ง่ายๆเหมือนเส้นเมื่อตะกี้เลย ก็คือความยาวนะคะของเขาจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว แต่เราสามารถลูดขึ้นลูดลงได้แบบนี้ก็คือปรับได้เป็น สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า แล้วแต่เลยนะคะ ก็คือแล้วแต่โอกาสเลย สามารถใส่ขึ้นคอเพียวๆก็ได้ หรือว่าจะสามารถใส่จี้เล็กๆนะคะ ก็คือน่ารักเก๋ๆแล้วก็มินิมอล แล้วก็ใส่ได้ทุกวัน ต้องบอกว่าเส้นนี้นะคะ ขายดีมากๆ ยอดฮิตมากๆเลยของทางร้านนะคะ อ่าเดี๋ยวขึ้นคอให้ดูนะจ๊ะก็คือนี้เลยก็คือไม่ได้เล็กเกินเกินไปนะคะก็มีความแวววาวแล้วก็ใส่จี้นะคะได้ในทุกๆวันนะคะก็สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยสำหรับเส้นนี้นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สองนะจ๊ะ หนึ่งจุดแปดห้า กรัมนะคะ หนึ่งจุดแปดห้า กรัมนะคะก็อย่างที่บอกนะคะตอนนี้คิดที่กรัมละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะก็คือตกเส้นนี้ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเทียบเส้นนี้กับเส้นเมื่อตะกี้ให้ดูกันชัดๆนะคะก็คือเส้นนี้ที่เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะก็คือ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สี่ นะคะแล้วก็ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สอง นะคะก็คือมีความแตกต่างกันที่ขนาดของเขานะคะก็คือเส้นนี้ถ้าใครชอบหนาๆหน่อยนะคะแนะนำเส้นนี้นะคะถ้าใครชอบแบบเล็กๆสไตล์มินิมอลนะคะแนะนำเส้นนี้ค่ะสองเส้นนี้สามารถปรับความยาวได้นะคะก็คือสิบแปดนิ้วแล้วก็ลดเป็นสิบเจ็ด สิบหก สิบห้าได้เลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะต่อไปนะคะเราไปดูเส้นที่สามกันบ้างนะคะเส้นนี้จะเป็นลายที่คลาสสิกมากๆนะคะก็คือเป็นลายโซ่แบบนี้เลยค่ะก็คือต้องบอกว่าเป็นลายที่ยอดฮิตแล้วก็คลาสสิกใส่ได้เรื่อยๆมินิมอลแล้วก็ใส่ได้ในทุกๆวันเลยนะคะเส้นนี้รหัส ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ห้า ค่ะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ห้า นะคะน้ำหนัก สองจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะคะสามารถปรับความยาวได้นะคะเส้นนี้ความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วเหมือนกันนะคะก็คือสามารถปรับได้ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า อย่างนี้ได้เลยนะคะก็คือปรับเหมือนเคยค่ะด้านหลังของเขานะคะก็คือมีปุ่มตรงนี้เราก็สามารถดึงดึงเขาแบบนี้ง่ายๆนะคะค่อยๆดึงแบบนี้นะคะก็คือดึงตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ตรงที่ห้อยตุ้งติ้งนะคะเป็นรูป หัวใจด้วยนะคะก็คือมีความน่ารักแล้วก็มินิมอลนะให้ดูนะคะก็คือถ้าขึ้นคอก็คือจะเป็นแบบนี้นะก็คือมีความแวววาวเหมือนกันนะคะแล้วก็เส้นนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะเส้นนี้ราคานะคะราคาตอนนี้กำละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่ากันนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะถ้าคำนวณออกมาแล้วก็คือเส้นนี้อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะณเวลานี้นะต้องบอกว่าใครสนใจเส้นไหนนะคะสามารถติดต่อแล้วก็แคปหน้าจอเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะตอนนี้ราคาทองนะคะ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะก็คือตกกำละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะแต่ว่าเราไม่รับประกันนั้นว่าในอนาคตเนี่ยราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นนะคะราคาทองเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็คิดตามราคาทองณปัจจุบันเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะเพียงแค่ แปดพั พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ มีความทนทานแล้วก็มีความเงาแวววาวแบบนี้เราสามารถไปใส่กับจี้เพชรนะคะ หรือว่าจี้พลอยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นคอนะคะ ก็มีความ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่ขาดนะคะ ก็คือใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันเลยแบบนี้นะ เส้นนี้นะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆนะ เส้นนี้ก็คือมีความแวววาวคลาสสิก ใส่ได้ทุกวันเล่นไฟเล่นแสงแบบนี้เลย ไปดูเส้นต่อไปกันบ้างนะคะ เส้นนี้ ไอ ที ดับเบิลยู สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ดสาม กรัมนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม กรัมนะคะ รายนี้นะคะต้องบอกว่ายอดฮิตตลอดกาลของทางร้านเลยนะ เขาเรียกว่าลายบล็อกเชนนะคะ ก็คือมีความแวววาวเล่นไฟแบบนี้เล่นแสงแบบนี้ไปเลยนะ ก็คือเส้นนี้ก็คือยอดฮิตมากๆเลยค่ะ ก็คือทุกคนนะสามารถใส่เส้นนี้เพียวๆก็ได้เพราะว่ามีความแวววาวนะคะ เขาจะเล่นแสงเล่นไฟนะ เหมือนเราใส่เพชรเลย หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มความ อะไรขึ้นมานิดนึงก็สามารถหาเพชรนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วมาใส่คู่กันก็คือจะมีความน่ารักแล้วก็แวววาวเล่นแสงเล่นไฟเลยนะคะ เส้นนี้นะคะไม่สามารถปรับความยาวได้นะคะ ก็คือเส้นนี้ความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ราคานะคะ ราคาเส้นนี้ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อกรัมนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อกรัมเช่นเคยนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อกรัมนะคะ ก็คือคิดแล้วก็คือเส้นนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน กับ เก้าสิบสาม บาทนะคะ เจ็ดพัน กับ เก้าสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะคะ เส้นนี้มีความสดใสแล้วก็มีความแวววาวเล่นแสงเล่นไฟแบบนี้ไปเลยนะคะ ยอดฮิตมากๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็คือมีความเล่นแสงแบบนี้เลยนะ เล่นแสงแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ ไปดูเส้นต่อไปกันบ้างนะคะ เส้นนี้นะคะก็คือมีสไตล์ที่เล็กนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าแนวเล็กๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้อยากได้ราคาที่มากจนเกินไปนะคะ แนะนำเส้นนี้เลยนะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์หก ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์หก นะคะ น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าสี่ กรัมค่ะ ศูนย์จุดเก้าสี่ กรัมนะคะ เส้นนี้มีความยาว สิบแปด นิ้วนะ สิบแปด นิ้ว ไม่สามารถปรับความยาวได้นะคะ ตรงนี้ไม่มี ไม่มีตุ่มนะ ไม่สามารถปรับความยาวได้ ก็คือถ้าใครชอบแบบ สิบแปด นิ้วนะ พอดีคอก็คือแนะนำเส้นนี้เลย เส้นนี้ก็คือเป็นลายโซ่นะคะ เป็นลายที่คลาสสิกนะ ก็คือใส่ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ใส่ได้ทุกวัน แล้วก็มีความแข็งแรงแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีน้ำหนักที่เบานะ แต่ต้องบอกว่าลายนี้ก็คือแข็งแรงแน่นอนค่ะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ เส้นนี้มีความแวววาวแล้วก็มินิมอลนะ ถ้าขึ้นคอก็คืออ่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ ขึ้นคอให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะ ถ้าใครชอบแบบแนวเล็กๆหน่อย ไม่ได้อยากได้แบบว่าราคาสูงจนเกินไป แล้วก็อยากได้แบบใส่ได้ในทุกๆวันนะคะ แนะนำเส้นนี้นะ เส้นนี้ราคากรัมละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าคำนวณออกมาแล้วก็เพียงแค่ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะสำหรับ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์หก นี้นะคะ ต่อไปเราไปดูเส้นใหญ่ๆหนาๆกันบ้างนะคะสำหรับเส้นนี้ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สาม ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สาม นะคะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ สามจุดสามสี่ กรัมนะคะ สามจุดสามสี่ กรัมนะคะ เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วไม่สามารถปรับความยาวได้นะสำหรับเส้นนี้ใครชอบยาวหน่อย หรือว่าใครคือค่อนข้าง อวบหน่อยนะคะ ก็แนะนำเส้นนี้ได้ หรือว่าอยากใส่แบบยาวๆหน่อยก็แนะนำเส้นนี้เลยนะคะ ก็คือ เป็นแบบนี้นะคะ ลายเขาก็คือจะบิดบิดเกลียวเกลียวแบบนี้นะ แล้วก็มีความด้านๆเงาเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่นลูกเล่นแบบเกลียวเกลียวแบบนี้นะจ๊ะ นี่ให้ดูกันชัดๆนะคะ ก็คือมีความสวยนะ สวยอีกแบบนึง มีลูกเล่นอีกแบบนึงนะ ถ้าใส่ขึ้นคอก็คือนี่เลยค่ะ คือเห็นชัดมากๆเลย แล้วก็มีความหนาทนทานแน่นอนนะคะ หนาทนทานแน่นอนนะ ใส่แบบนี้เพียวๆก็เห็นมาแต่ไกลเลยนะจ๊ะ หรือว่าสามารถใส่กับจี้ที่ใหญ่หน่อยก็คือแนะนำเส้นนี้นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สาม นะคะ น้ำหนัก สามจุดสามสี่ กรัมค่ะ เส้นนี้ความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ ใครชอบยาวหน่อยแนะนำเส้นนี้นะ ราคานะคะกรัมละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเช่นเคยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาทองอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ก็คิดออกมา สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อกรัมนะคะ ก็คือราคาเส้นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือได้เส้นใหญ่ๆหนาๆแบบนี้กลับบ้านไปเลยนะคะ ไปเราไปดูลายสุดท้ายนะคะ ลายนี้นะคะ เป็นลายกุชชี่นะคะ ก็คือเป็นงานเข้าใหม่ของทางร้านเลย สดๆร้อนๆเลยนะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก กรัมนะคะ เส้นนี้จะสั้นหน่อยนะคะ ก็คืออยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ สำหรับสาวๆที่ไม่ได้ อยากจะ ได้เส้นยาวนะคะ ก็คือแนะนำเส้นนี้เลยนะคะ ก็คือพอดีคอนะคะ คือถ้าขึ้นคอก็คือเป็นแนวนี้นะคะ ก็คือมีความลายของเขานะคะ จะ มีความบิดบิดแบบนี้นะ เป็นคล้ายๆโซ่แต่ว่าเป็นลายกุชชี่อย่างนี้นะ ก็คือน่ารักแล้วก็สวยงาม แล้วก็เล่นไฟแบบนี้ เล่นแสงแบบนี้ เส้นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งที่เป็นแนวแฟชั่นหน่อยนะคะ แล้วก็มีความสวยงามนะคะ เส้นนี้ไม่สามารถปรับความยาวได้นะคะ ก็คือเป็นห่วงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ สิบหก นิ้วนะคะ เส้นนี้ราคานะคะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลายกุชชี่เส้นนี้นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท สิบหก นิ้วนะจ๊ะ ไม่สามารถปรับความยาวได้นะคะสำหรับสาวๆที่อยากใส่นะคะ ติดคอแบบนี้ได้ในทุกๆวันนะคะ หรือว่าจะใส่จี้เล็กๆก็น่ารักสดใสไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันนะคะ เราไปดูกันสักอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเดี๋ยวเทียบให้ชัดๆเลยนะคะว่าแต่ละเส้นมีความแตกต่างขนาดความยาวกันยังไงบ้างนะคะ ก็คือไปดูที่เส้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สี่ นะคะ เส้นนี้สามารถปรับความยาวได้นะคะ น้ำหนัก สามจุดแปดห้า กรัมนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับเส้นนี้ก็คือเป็นลายคล้ายๆกันเลยนะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์สอง น้ำหนัก หนึ่งจุดแปดห้า กรัมนะคะ เส้นนี้ก็คือสามารถปรับความยาวได้เช่นกันนะคะ สิบแปด นิ้วทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าใครชอบหนาๆหน่อยก็แนะนำเส้นนี้นะคะ หรือถ้าใครแบบว่าชอบมินิมอลเล็กลงมาหน่อยไม่ได้อยากได้ใหญ่นะคะ แนะนำเส้นนี้นะ แล้วก็เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้เป็นลายโซ่นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ห้า นะคะ น้ำหนัก สองจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะคะ เส้นนี้ สิบแปด นิ้วเหมือนกันสามารถปรับความยาวได้นะคะ ก็คือเป็นลายที่คลาสสิก ใครชอบแนวคลาสสิก แล้วก็อยากได้แบบว่าใส่ได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ใส่ได้เข้ากับ เอ่อ จี้ ทุกๆแบบนะคะ แนะนำเส้นนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นลายโซ่แบบนี้ก็คือสามารถใส่เข้าได้กับทุกแบบเลยนะคะ ก็คือมีความคลาสสิกแบบนี้ไปเลย ต่อไปนะคะ ไปดูเส้นต่อไปนะ เส้นนี้ก็คือเป็นลายบล็อกเชนอย่างนี้นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ ไอ ที ดับเบิลยู สองสี่หนึ่งหนึ่ง น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ดสาม กรัมนะจ๊ะ สิบแปด นิ้วนะคะ เส้นนี้ไม่สามารถปรับความยาวได้นะคะ เส้นนี้ก็คือ สิบแปด นิ้วพอดีนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าลายนี้นะคะ เป็นลายที่ยอดฮิตมากๆ ก็คือเขามีความแวววาวแล้วก็เงามากเลยนะคะ ลายนี้ก็คือลายบล็อกเชนนะคะ ก็คือ แบบ มีคนนะคะ สอบถามกันมาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะก็คือมีความแวววาวแล้วก็น่ารักใส่ได้เรื่อยๆในทุกๆวันนะคะเล่นแสงเล่นไฟแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะเส้นต่อไปนะคะก็คือเส้นนี้เป็นลายโซ่เช่นเคยนะคะก็คือน้ำหนักน้อยๆถ้าใครชอบแบบเส้นเล็กๆมินิมอลน้ำหนักน้อยๆนะคะแนะนำเส้นนี้นะ ไอ ที ดับเบิลยู สองห้าศูนย์หก น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าสี่ กรัมนะคะเขาน้ำหนักน้อยจริงนะคะแต่เขามีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะต่อไปนะคะเราไปดูเส้นนี้กันบ้างนะคะใครชอบหนาๆนะคะแล้วก็ดูมีอะไรหน่อยนะคะแนะนำเส้นนี้เลย ความยาวอยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะคะน้ำหนัก สามจุดสามสี่ กรัมนะคะก็มีความหนาแล้วก็ทนทานแข็งแรงนะคะใครชอบหนาๆยาวๆนะคะแนะนำเส้นนี้นะต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะใครชอบแนวแฟชั่นหน่อยก็คือแนะนำเส้นนี้เลยลายกุชชี่นะคะเป็นงานเข้าใหม่ของทางร้านนะคะเส้นนี้ความยาวอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะสิบหกนิ้วน้ำหนัก หนึ่งจุดสามหก กรัมนะคะต้องบอกว่า ทุกเส้นนะคะมีความสวยแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานทุกเส้นเลยต้องบอกว่างานของเรานะคะงานดีแล้วก็เล่นไฟเล่นแสงนะคะงานมีคุณภาพแบบนี้นะคะใครชอบเส้นไหนนะคะอย่าลืมนะคะแคปมาเลยแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะคะเราทางร้านนะคะยินดี ให้บริการนะคะแล้วก็ยินดีสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรีวิวสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจชิ้นไหนต้องรีบจับจองนะครับช่วงนี้ราคาทองขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับติดต่อทางไหนได้บ้างครับทางไลน์แอดก็ได้ครับทางโทรศัพท์ก็ได้แวะมาชมทางร้านครับร้านอยู่บนถนนมเหศักดิ์ศรีลมนี่เองครับก็สามารถทำนัดหมายเข้ามาได้นะครับเรายังมีสินค้ามากมายให้ชมแบบนี้กันในทุกๆสัปดาห์นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจาก ilovegems นะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ